ครับสวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับอาจจะสงสัยว่าเนี่ยสิ่งที่ผมถือเนี่ยในมือผมนี่คืออะไรนะครับ นี่คือคาโป้นะครับนะครับ คุณสมบัติของเขานะครับจะใช้ในการตีคอร์ดแล้วก็การโซโล่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าการเกาคอร์ดกีตาร์โดยที่มีคาโป้อยู่จะทำไงครับ สมมุติว่าท่านเกาคอร์ดนะครับในลักษณะนี้นะครับ ครับ จะเห็นว่าคอร์ดครับมีความไพเราะมากขึ้นเพราะว่าเสียงประสานที่ไพเราะนะครับ แต่ถ้า เพื่อนๆนะครับอยากจะเล่นในลักษณะนี้ในคอร์ด D นะครับ ท่านก็เพื่อนๆแค่มาทาบตรงช่องที่2นะครับของเฟรตกีตาร์นะครับ ก็จะได้เล่นในลักษณะนี้นะครับ ครับ ถ้าเป็นคอร์ด E นะครับก็เหมือนกันครับ เอาคาโป้มาทาบในช่องที่4นะครับของเฟรตกีตาร์นะครับ ก็จะเล่นได้ในลักษณะนี้นะครับ ครับจะเห็นว่าการเล่นคอร์ดครับง่ายขึ้นนะครับ ถ้าไม่จำเป็นที่เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องทาบนะครับเพราะว่าจะทำให้มือเก่งแล้วก็ เสียงก็ไม่ไพเราะอีกด้วยนะครับ ต่อไปครับจะเป็นการโซโล่กีตาร์นะครับโซโล่กีตาร์ ถ้าการโซโล่กีตาร์นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าตัวอย่างให้ดูว่าโซโล่กีตาร์ในลักษณะนี้คืออะไรนะครับ ถ้าเล่นในลักษณะนี้นะครับ สังเกตเห็นว่าท่านเพื่อนๆครับใช้นิ้วนะครับทั้ง4นิ้วนะครับเล่นทั้งหมดเลยแล้วทำให้เก่งนะครับซึ่งว่าเล่นยากแต่ถ้าทำให้ง่ายขึ้นนะครับก็แค่เอาคาโป้มาทาบในช่องคอร์ด G นะครับก็คือนี่นะครับผมเล่นสเกล G minor นะครับ ลองฟังดูทีนะครับ สังเกตเห็นว่า จะใช้แค่2นิ้วแค่นี้ครับในการเล่นนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทาบคาโป้จะใช้ทั้งหมด4นิ้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณครับที่เพื่อนๆดูนะครับก็ลองติดตามดูในคลิปหน้าครับว่าผมจะเอาอะไรมาเสนออีกทีนึงนะครับขอบคุณมากครับ